สวัสดีครับทุกๆคน ผมครูหมิงครับผม วันนี้ตั้งใจว่าจะมา Happy New Year นะครับ Merry Christmas and Happy New Year แต่ ครั้งแรกกะว่าจะหาสถานที่กะหาวิวดีๆ สวยๆ ในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ถ่ายคลิปวันนี้นะครับ แต่สุดท้ายความคิดโอ้โทษนะ ความคิดนี้ล้มเหลว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเด็กน้อยของผม เขาไม่ยอมให้ที่ว่าเราจับหรือเรายืนอยู่ในสถานที่ดีๆ เด็กน้อยวิ่งซุกซนแล้วก็มีความสุขกับสถานที่สวยๆอยู่ตลอดเวลา ผมต้องบอกว่าภูเก็ตเนี้ยเราเป็นจังหวัดที่มีสถานที่สวยๆในการที่จะรีวิวร้านอาหาร รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ก็เลยเป็นเหตุว่าวันนี้เด็กน้อยไม่ยอม ก็เอาไม่เป็นไรนะ เอาอย่างนี้นอกจากว่าวันนี้ผมครูหมิงจะมา Happy New Year จะมา Merry Christmas แล้ว ผมยังมี 3 ทักษะที่เด็กๆนะครับ ในโลกของยุค 2021 นี้ควรจะต้องมีนะครับ แน่นอนนั่นคือ 1. ทักษะการศึกษา ทักษะการศึกษาหมายถึงว่าอะไรครับ ในโลกยุคเก่า ในโลกของยุคอุตสาหกรรมนะครับ ตอนนั้นเด็กๆเขาแข่งกันที่ว่าจะท่องจำแข่งกันที่จะเรียนเก่ง เอาเกรด A แต่ในโลกยุคปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้น โลกยุคปัจจุบันเด็กๆจะต้องแข่งกันทำความเข้าใจ และแข่งกันสร้างเขาเรียกว่า สร้างความคิดสร้างสรรค์ สร้างการประยุกต์การต่อยอดในการนำความรู้ที่เรามีในการที่จะเรียน แล้วก็นำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เข้าใจทฤษฎี แต่มันจะต้องนำมาประยุกต์และปฏิบัติได้ นี่คือ ทักษะแรกที่เด็กๆจะต้องมีทุกคนนะ และทักษะที่2ก็คือทักษะการใช้ชีวิต ทักษะนี้ถ้าผมคุยวันนี้ครูหมิงคุยวันนี้ 10 ชั่วโมงก็ไม่จบ เพราะทักษะนี้มันเป็น เรื่องของจิตวิญญาณ มันคุยกันทั้งวันก็ไม่จบเพราะมันยาวเหลือเกิน แต่เอาว่าแบบนี้ครูหมิงจะขมวดปมเป็น ไฮไลท์สำคัญนะครับ ทักษะการใช้ชีวิตนั้นหมายถึงว่าจำไว้ นะครับ ความสุขนั้นจะนำหน้าความสำเร็จเสมอ คนใดที่ทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ โดยขาดรอยยิ้มโดยขาดความสุข สิ่งที่กำลังทำอยู่จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลย เพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับ ทุกๆคนยิ้มและมีความสุขกับสิ่งที่เรากระทำอยู่ นั่นแหละครับคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ โอเค และ 3 ทักษะของเด็กในยุคอนาคต 2021 นั่นก็คือทักษะของโลกดิจิทัลโลกไอที นะครับ วันนี้เรารู้แล้วว่าโลกยุคเก่าเนี่ยเด็กๆเวลาเรียนกันนั้นหมายถึงว่าเขาจะต้องไปค้นคว้าหาความรู้จากห้องสมุด หรือจากแหล่งความรู้ที่กว่าจะได้มานั้นต้องใช้เวลามากๆ แต่วันนี้เราเข้าใจแล้วนะว่าโลกนี้มันอัปเดต ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ มันอัปเดตความรู้ให้เรา ต่อนาทีนะครับต่อนาทีเป็น 300-400 คลิป เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนรู้และมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆที่ตนเองชอบและตนเองรัก เพราะฉะนั้นถ้าเราขมวดปมทุกคำทุกปมนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากไอทีเราสามารถมาประยุกต์รวมกันได้และลูกๆของเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้อย่างง่ายนิดเดียวเพียงแค่รู้จักนะก็คือข้อที่3รู้จักการใช้ IT รู้จักการใช้ดิจิทัลที่วันนี้มันมีข้อมูลมันมีความรู้อันมากมายมหาศาลให้ลูกๆของคุณหาตนเองให้เจอหาสิ่งที่ตนเองอยากจะรู้เมื่อรู้ปุ๊บเขาก็จะศึกษาศึกษายังไงศึกษาฟรีด้วยและศึกษาเมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อศึกษาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นมันจะทำให้เขาเกิดความสุขและมันเกิดการพัฒนาจนกลายเป็นที่เราเรียกว่าความสำเร็จในชีวิตและสุดท้ายนี้ผมครูหมิงขออวยพรให้คนที่ฟังมาถึงผมณตรงนี้นะครับมีความสุขนะครับพบเจอกับความสำเร็จอย่างไรก็ปีหน้าขอให้ทุกคนได้มีความสุขและความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดสมความปรารถนาขอให้พวกเรามีจิตใจที่แข็งแรงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้พวกเราเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างทุกๆคน แน่นอนขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ